อ้าว สวัสดีครับทุกคน มันกำลังจะสุ่มผลพอดีเลย และสูตรสุ่มผลที่มันจะใช้คือ 1 พิมพ์แป๊บนะ ขอเวลาพิมพ์หน่อยฮะ แล้วก็ใช้ skill ผลใส่1อัน และหลังจากนั้นให้วิ่งรอบเกาะ1ครั้ง dash ได้นะ ใช้ skill dash ได้ แล้วมันจะไม่ให้มันนานเกินไป เดี๋ยวมันใช้ผลแสงบินด้วย ถือว่ารอบเกาะเหมือนกัน ไปเลย ใกล้ละใกล้ละใกล้แล้ว โอเค แล้วก็ยืนบนหัวคนสุ่มแล้วก็สุ่มเลย สุ่มเลย ฮึบ โอ้ my god ผล อ่ะ เพื่อนเอาไป ให้ เอาไปเลย เออ เอาไปเลย ไม่คุ้มเลย วันนี้เป้าหมายเราคือเลเวล110นะทุกคน แต่มันมีผลนี่ ผลเทพนิกะ มันควรจะกินดีไหม แล้วมันกินมันก็มีผลใหม่ๆใช้ แต่ มันก็ไม่รู้จะเลือกมันจะกินดีไหม แต่ขอคำนวณแป๊บนึงนะ ผลแสงมันสุ่มได้เทพนิกะ อ่ะ กินก็ได้ เปลี่ยนผลนะ เปลี่ยนผลวันนี้เปลี่ยนผล กินเลย งาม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  อร่อย อร่อย โอ้โห มา10 เคยฟาไปละ ได้เลย นี่ ต่อยหน้าไปหนึ่งที อ๋อ ใช่ ก่อนหน้านั้น มีคลิปหนึ่ง มีน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์บอกว่าจะให้ม่อนเล่นแบบความดันน้องคนนั้นชื่อ เออร์เลอร์คาเมล่าแมน999 ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะ แบบความดันมันเคยเห็นอยู่นะ เยอะเลยแหละ แต่มันไม่รู้เล่นไง เดี๋ยวคลิปมาพรุ่งนี้ แบบความดัน เดี๋ยวมาลงคลิปให้พรุ่งนี้ ตอนนี้เราฟาร์ม blox fruit ก่อน ทะลุไปเลย ไปเลย ใกล้ละใกล้ละ อีกทีเดียว อีกทีเดียว อีกทีเดียวของแท้แล้วนี่ โอ้โห มัดพุ่ง มัดพุ่ง skill 1มาแล้วนะ ตบ กระเด็น โอ้โห กระเด็นไปนู่นเลย อ่ะ อีกสัก2ตัวแล้วกัน อ่ะฮะ หมัดพุ่ง หมัด หมัดอะไรมัด จะมาโลเกียหรออุ้ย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 ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่พี่ใจเย็นครับพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่บอกว่าพี่ผมใจเย็นผมมาดีนะครับมาดีแค่จะมาเก็บตังค์เฉยๆต่อยไปเลยต่อยไปโลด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 อ๋อ เมื่อวานที่มันบอกว่า มันช่วงนี้จะไม่ลงคลิปใกล้สอบแล้วเดี๋ยวมันลงให้ดูเหมือนเดิมแต่มันยังมีเวลาอ่านหนังสืออยู่นะไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมันลงให้ดูเหมือนเดิม ทุกวันเลย ส่วนพรุ่งนี้แมปความดันแล้วก็เหมือนเดิมชอบกดไลค์กดแชร์แล้วใครอยากให้มันเล่นแมปอะไร บอกมาเลยครับ มันเล่นทุกแมป แมปความดันเนี่ยมันเล่นให้แต่ เล่นยังไงอะ เล่นไม่เป็นอะแมปความดัน เดี๋ยวต้องลองไปศึกษาวิธีเล่นดูก่อน หรือไม่ก็สุ่มๆเข้าไปมั่วๆลองดูเดี๋ยวอาจจะเล่นเป็นเอง นะฮะตอนนี้ขอไล่ลุมสกรรมเจ้านั่นก่อน อ้าว ข้าคือลูฟี่ ตอนนี้ลูฟี่เป็นเทพนิกะฮะ อ๋อตอนนี้ลูฟี่เป็นเทพนิกะ ได้ไงก็ไม่รู้จาก ตอนแรกจริงๆลูฟี่ไม่ได้ใช้ผลยางอยู่แล้วนะ หลายๆคนที่ดูวันพีซน่าจะรู้แล้วว่าเกียร์5ลูฟี่จะเป็น เทพนิกะแล้วนี่มันมี skill แปลงร่างเป็นเกียร์5ด้วยโอ้โหมา225เก็บยันตายอ่ะ อันนี้เพิ่ง45เอง สุดท้ายละ47แล้ว อีกตัวหนึ่ง โอ้ลำบากเหมือนกันนะแต่ก็ไม่เป็นไรได้อยู่ได้ลงผลใหม่ๆด้วย คนจริงก็ไม่ใหม่หรอกไม่เคยใช้ละอ้าวกระเด็น ไปต่อยมับ มับ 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 จบด้วยแคนนอน เรียบร้อยอีกหนึ่งมาร์ได้สับ skill ใหม่ skill smash แป๊บหนึ่งนะ มันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขาอยากได้ช่องมอนมันก็เลยส่งไปให้ มาต่อกันเถอะ มันต้องอัพเลือดด้วยนะอัพผลไปเยอะเกินไปละ อัพเลือดแล้วมันทำให้ผลแสงบินเร็ว ลืมไปแล้วไม่ได้ใช้ผลแสงนี่แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกอัพเลือดไปก่อนเพราะนี่เราไม่ได้ใช้ผลสายโลเกียแล้วนี่อันนี้ผลอะไรนะ พารามิเซียหรือโซออนไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ น่าจะทั้งคู่เลยละมั้ง แต่ที่แน่มันไม่ใช่โลเกียแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ เอ้ยดูท่าเป้าหมายวันนี้น่าจะจบด้วยดีแฮะ เลเวล110เอ้ย210เดี๋ยวแถม เดี๋ยวม่อนแถมให้นะ ถ้าเกิดมันจบเร็วอ่ะ อ่ะฮะ ไอ้นี่ เอ้ย อือหือ อือหือ อ่ะฮะ ทำไมตัวนี้เลื่อนไม่ลดเลยนี่ อ้าวต่อย สมัครละหมาดแพ้ skill ใหม่มาที smash คือ อ่ะ อ๋อ โอเค อยากได้ skill ไอ้นี่เลย ลัช มันใช่ลัดเดียวกันในดอหรือเปล่า คงไม่ใช่นะ มันเป็นไอ้นี่ ปืนกลยางยืด ลัดอันนี้ เอ๊ะ อ่ะ ไปหนึ่ง เดี๋ยว skill ต่อไปที่เราได้รับก็คืออะไรเนี่ย ซิงช็อต อ๋อ เป็น skill เกาะมันเคยเห็นอยู่ จริงก็ไม่เคยเห็นนะ มันเคยใช้อยู่ รอมันเกิด 3 4 5 6 ต่อย หมับ ไว้ มารวมกันนี่ มารวมกันตรงนี้ มารวมกัน มารวมกัน มา อันนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะ แล้วก็เตรียมตัวเจอ cannon ของข้าเลย กระเด็นบอกเลย damage ก็แรงใช้ได้ ผลยางก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย damage พอได้เลย ได้ อันนี้ถูกใจ ถูกใจผลยาง และในเรื่องมันชอบลูฟี่ด้วยไง เลยใช้ผลยางได้ คล่องมือนะ ตบไปเลย ปัง โอ้โห ทีเดียวหายเลย3ตัว 6 7 8 อีก2ตัว ไปเลย ต่อย ปรับ และเดี๋ยววันอาทิตย์มีเพื่อนใหม่มาแนะนำด้วย เป็นเพื่อนที่โรงเรียนบ้านนั่นแหละ เขาอยากจะมาอัดด้วยมันก็จัดให้เลย แต่ได้ดูจะไม่มีม่อนคนเดียว เพราะว่า หลายๆช่องก็จะเอาเพื่อนมาเล่นด้วย เดี๋ยวจัดให้เลย ง่อย ง่อย สักที เมื่อวันนี้มันต้องแถมให้แล้วแหละ มันใกล้ละ สัก 115 แบบนี้ได้เลย แต่เดี๋ยว 110 เราก็ได้เปลี่ยน quest แล้วนี่นะ ไป ฟาร์มยาวๆ อีก quest เดียวนี่ เพราะอันนี้มันจำได้มันขึ้นให้ ตอนแรกมันขึ้นให้2 ตอนนี้มันขึ้นให้1ละ ไปเลย เทพนิกะก็ดีเหมือนกันนะ เอาพวกมันมารวมกันตรงนี้ นี่ ตรงนี้ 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 แกด้วย ไม่ต้องว่างงานเลย อ้าว แล้วมันก็ไปกันหมด โอเค ชาร์จสแมัชรอเลย อ้าว ไม่ทัน เผลอปล่อยซะก่อน ไม่เป็นไร ตบ ปัง อ่ะฮะ ไปหนึ่ง ได้ทีละหนึ่งมาเลยดีจัง มา สองตัวนี้มา ไปอีกสอง มันยังเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่นี่ ไป เอ้ย ถือว่าฟาร์มมาร์เร็วนะ เร็วกว่าผลแสงเยอะเลย แต่หลังๆผลแสงก็เริ่มฟาร์มมาเร็วละ หมายถึงแรกๆที่มันไม่ได้อัดแล้ว มันใช้ผลแสงแรกๆ ฟาร์มเร็วเยอะเลย อ่าฮะ สแมัช แล้วก็วิชาตบกระเด็น นี่ อ่าฮะ ตอนนี้คลิกเมาส์อย่างรัว โดนสองตัว เนี่ยแหละวันตายของพวกเจ้า ทีเดียวจบ 6 7 8 โอ้โห กระเด็นเลย 7 8 อ่ะ ไปตรงนั้นเลย 6 7 อ๋อ ใช่ blox fruit ถ้าเกิดม่อนมีเงินเยอะๆ ใครแนะนำให้ม่อนซื้ออะไร ก็ได้นะ เพราะว่า blox fruit ม่อนยังไม่รู้เลยม่อนควรจะซื้ออะไรดี เชนไง เคนเขาเรียกว่าอะไร เคนฮาคิสังเกต ใครที่รู้ว่าเงินประมาณนี้ควรซื้ออะไรก็บอกม่อนนะ หรือไม่ม่อนควรซื้ออะไรบอกม่อน เดี๋ยวม่อนเก็บตังค์ให้ แล้วก็ไม่สุ่มผล มันเกลือ ใครรู้คอมเมนต์มาได้เลยฮะ ว่ามันก็ไม่รู้กันมันควรจะซื้ออะไรดี อ่ะ โดนสองตัวเฉย 109ละ 109ละ วันนี้แถมให้เลย 115 หนักๆเลย อ่ะ ก็ดีละ มาสองตัว ดี ทีละสามแล้วกัน ว่าทีละสี่มันเยอะเกิน จริงๆมันสบายนะทีละสี่ แต่ว่านี่ผลยางอะ ปัง 2,000 แล้วก็ skill หมัดกังฟู เตะ เอาตัวเลือดน้อยกัน โยโยโย ใครใช้ผลเลิฟนี่ เจอละ เจอใครใช้ เจอคนใช้ละ เจอคนใช้ผลเลิฟละ เจอละ เจอละ เพื่อนมาแย่งอ่ะ ตัวนี้ผมได้ฆ่าด้วยแฮะ ปัง ตัวนั้นของผม ตัวนั้นของผม มันมาแย่งอ่ะ เนี่ยแหละ เล่น Blox Fruits กระปุดหัวแบบนี้แหละ ปัง เนี่ย เล่น Blox Fruits ต้องปวดหัวสักครั้งหนึ่งแหละ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่กด ไม่กด เพราะเพื่อนก็จะฟาร์มเหมือนกัน งั้นคนละที่กันนะ คนละตัว คนละตัว ผมเอาตัวนั้น ผมเอาตัวนั้น ตัวนั้นนะ ของผมนะ อย่าแย่งนะ แย่งมาตบล่วงเลยนะ ปับ แต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่า นี่ 12 นาทีละ ไม่รู้เหมือนกัน บางทีอาจจะไม่แถมนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะได้ล่ะ พอดีเป๊ะเลย ช่วงนี้ไม่อยากทำคลิปยาว ไม่งั้นเดี๋ยวดูกันจนเบื่อเลย นั่นของผม ตัวนี้ของผม ผมไม่ให้ใคร กระเด็นไปแล้ว สแมัชไป สแมัช มานี่ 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 แล้วก็จบด้วยวิชา อ่ะ เฮ้ย เพื่อนแย่งแล้วอ่ะ อย่าแย่ง นี่ของผม อย่าแย่ง ปัง อ่ะฮะ กระเด็นไปละ แล้วก็มาเกิดใหม่อย่างนี้ แล้วผมก็ต่อยไปเลย ต่อยไปเลย อย่าไปอยู่ตรงวงรบตรงนั้นนะ โอเค 4 5 6 7 8 อีก 4 ตัว อู้ เจริญพร โห มีคนแย่งตัวแบบนี้จะได้ไหมเนี่ย นี่แหละเหตุผลที่มันไม่ต่อ เราจะฟาร์มนานแบบนี้แหละ ไปยัง ไปแล้วมั้ง น่าจะมาป่วนคนเล่นละแบบเนี้ย ผมรักสันติสุข ผมไม่อยากทำร้ายใคร เพราะฉะนั้นอย่ามาเปิดผมแล้วกัน เหมือนคลิปแรกอะ ตอนนั้นไปแย่งเพื่อนสุดท้ายโดนผลพอเท่าเปิด ยังจำได้อยู่ใช่ไหม โอ้โห สแมัช ปัง สแมัชปัง ง่อย ง่อย ได้เวลาจบด้วยสแมัชละ ปัง โอเค อีกตัวหนึ่ง เริ่มเหนื่อยแล้ว เหนื่อยอะไร เหนื่อยกับเพื่อน แต่ดีแล้วเพื่อนไปละ นี่ แล้วก็ไม่ไป เพิ่งไป เออ ดีแล้วล่ะ สงสัยเพื่อนไปตีบอสแล้วมั้ง อ่ะ กระเด็นไปละ อ่ะ ไปไหนแล้วเนี่ย เอาหาย อ่ะ อ๋อ นั่นไง อ่ะ ไป รับพลังแห่งยางยืดไป เอ๊ะ เควสใหม่มาแล้ว เอาไว้วันศุกร์แล้วกันนะ ไม่ดิ วันศุกร์ไม่มีคิวละ เดี๋ยวรอบางทีมันจะลงให้ แต่พรุ่งนี้แมปความดันก่อนที่น้องขอมา 211 อ่าฮะ โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย